คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์นั้นบริหารประเทศเข้าสู่ปีที่8นะครับแล้วเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาแพงก็ไม่รู้จะใช้คำว่าจนปัญญาหรือไม่ได้มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาแบบถอนรากถอนโคนหรือไม่นะครับเพราะจนถึงปัจจุบันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยังคงมีราคาสูงนะครับทั้งขายแบบใบเดียวหรือว่าขายแบบเป็นสลากชุดแต่ทว่าล่าสุดนะครับ ทำเอาแปลกใจนะว่ากําลังคิดจะทําอะไรกันอีกนะเพราะว่าอยู่ผมย้ํานะครับว่าอยู่มาจะแปดปีแล้วนะครับคือถ้าจะทําหรือจะแก้เนี่ยนะครับถ้าเอาจริงเอาจังมีความจริงใจถอนรากถอนโคนป่านนี้จบไปนานแล้วไม่รู้ว่าต้องตั้งคําถามว่าพยายามจะสร้างเรื่องราวเพื่อมาหลอกล่อประชาชนคนไทยอีกหรือไม่นะครับ คุณผู้ชมเห็นเอกสารฉบับน,นี้ไหมฮะเอกสารตราคุณเลยนะครับเป็นคําสั่งจากนายกรัฐมนตรีฉบับล่าสุดนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคําสั่งสํานักนายกที่8ปดทับสองพเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กําหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็บอกว่าตามที่มีคนร้องเรียนคือพูดง่ายๆประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนว่าสลากเนี่ยนะครับมันมีราคาแพงท้ายสุดจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามตรวจสอบการแก้ไขปัญหาครับอืมคนแรกครับเป็นประธานกรรมการก็คือคุณอนุชานาคาสายัยรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีเซอร์ไพรส์มากคนที่สองที่เป็นรองประธานเนี่ยนะครับก็คือคุณเสกสกลอัถาวง์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจําสํานักนาย,ยกรัฐมนตรีหรือว่าแลมโบอีสานหลังจากนั้นกรรมการก็โหเพียบเลยฮะอายการสูงสุดประหลัดสํานักประหลัดค้งังประหลัดมหาไทยเออ่พอบอตรอพอ,องบประมาณอะไรเนี่ยเลขาธิการกองวยการความมั่นคงภายในราชอาณนะาจักรเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับยีคนน่ยยี่มีพอองกองสลากด้วยนะยีคน หน้าที่คขอยทําอะไรรู้ไหมดูหน้าที่อยู่ในข้อสองหน้าที่เดี่ยไล่ตรงนี้ตรงมานะครับหน้าที่บอกว่าให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอืมว่าทําไมสลากถึงขายเกินราคาจะตรวจสอบอะไรอีกนะครับแปดปีแล้วโว้นะครับคือทำอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องใหม่ผมขออนุญาตแคกตรงนี้ก่อนนะคือทากับว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วจะมาตรวจสอบอะไรเอาปีที่แปดมันเสียเวลามาแปดปีแล้วนะครับ บอกวางแนวทางการแก้ไขปัญหารายงานผลเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมอยู่มาแปดปีอยู่มาแปดปีหน้าที่ของกรรมการชุดนี้แค่ข้อแรกก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบมาว่าทำไมสลากมันขายเกินราคา เสียเวลา8ปีคุณไม่มีปัญญาคุณไม่มีปัญญาทําแล้วถ้าคุณทําได้มัน8ปีมันจบไปนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นหลอกลวงคนไทยอีกหรือเปล่านะครับตั้งกรรมการขึ้นมาคือคุณผู้ชมครับมัน8ปีแล้วไงคือจะยังไงครับจะคนไทยทั้งหมดรู้หมดเลยครับว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันไม่ได้มีความจริงใจหรอกที่จะแก้ไขปัญหาถ้าจริงใจแก้ไขปัญหาในฐานะที่เป็นรัฐบาลที่เกิดมาจากเผด็จก,การนะครับเป็นรัฐประหารมาเนี่ยนะครับคุณต้องปราบปรามสิ้นซากแล้วนะครับทุกว,วันนี้ไปถามทุกคนก็รู้ว่าสาเหตุที่มันแพงเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากการทำธุรกิจของบรรดาในทุนรายใหญ่ทั้งนั้นนะ ที่กว้านซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อแล้วทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์รู้หรือเปล่าครับที่ขายกันในออนไลน์ปิ้นเจ้าใหญ่ๆนะปอยให้คนพวกนี้ทำธุรกิจแบบนี้ได้ยังไงคำถามนะนี่ผมพูดตรงๆนะครับคือคุณเล่นไปกว้านซื้อมากว้านซื้อมาแล้วก็เอามาขายออนไลน์แล้วก็มาทำโฆษณาอะไรต่างๆนานา,ตา,ตาแต่รายย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขากับไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงการขายสลากเพื่อเป็นรายได้เลยนะครับหลักพันหลักหมืน่นเลี้ยงดูชีวิตของเขาคือถ้าสลากเนี่ยนะครับยังจะขายผ่านคนนะครับก็ต้องระบุให้ชัดว่าต้องเป็นคนยากคนจนเท่านั้นเพราะอาชีพสลากเนี่ยนะครับมันเสือนอนกินคุณผู้ชมนึกออกไหมครับมันเสือนอนกินใครได้โคต้าไปเนี่ยนะครับก็รวยทท้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอาชีพเสือนอนกิน จะปล่อยให้คนเนี่ยนะครับมาหาโอกาสร่ำรวยจากสลากไม่ได้ต้องให้คนยากคนจนถ้ายังยืนยันว่าจะขายผ่านคนอยู่นะครับถ้าไม่ใช่นนั้นก็เลิกขายผ่านคนคานปายระบบออนไลน์คุณมีแอปออ,ปอะไรเยอะแยะแค่นี้ก็จบแล้วครับแค่นี้ก็จบแล้วประชาชนคนไทยทุกวันนี้ก็มีความถนัดในการใช้แอปในการใช้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรหมดแล้วก็ซื้อได้หมดแลลวครับ สลาดออนไลน์เนี่ยนะครับแต่ถ้าเลือกที่จะใช้วิธีการขายผ่านคนเพราะบอกว่าเย้ต้องสร้างอาชีพให้คนยากคนจนคนพิการก็ต้องให้ถึงมือคนพิการจริงๆไม่ใช่ให้ไปถึงมือในทุนรายใหญ่เข้ามากว้านซื้อทําการตลาดล่ํารวยขับรถซุปเปอร์คาร์ขายหวยขับรถซุปเปอร์าคาร์คุณผู้ชมมันแฟร์กับคนชาวบ้านชาวช่องไหมล่ะแล้วนักธุรกิจเหล่านี้ไปทํามาหากินแบบนั้นได้ยังไงนะ ขับรถซูเปอร์ขายสลากนี่นะครับขับรถซูเปอร์คาร์มันเป็นอาชีพของคนได้อยโอกาสไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเห็นอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะเอาจริงเอาจังมีความจริงใจกับประชาชนที่จะปราบปรามหรือไม่แล้วที่สําคัญวันนี้มีคุณแรมโบ้เข้ามาด้วยก็มไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะครับเป็นถึงดอกเตอร์ก็ต้องมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะ แต่นี่ถึงขนาดคุณแรมโบ้แล้วนะแสดงว่าไม่มีใครแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็คุณอนุชาที่เหลือก็เป็นข้าราชการประจําหมดเนี่ยไล่ตั้งแต่คนที่สามมานะครับส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการประจําหมดโ้ทํามันแก้ไขปัญหามันแก้คุณผู้ชมว่าตั้งกรรมาการชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยแก้ได้ไหมสลากก็คือการพนันใช่ไหมพนันกันไหมเนี่ยแก้ได้ไหมตั้งคณะกรรมาการชุดนี้ขึ้นมานะ เลิกขายผ่านคนขายตรงเลยพอพูดแบบนี้ก็บอกว่าโอ้โสงสารคนจ้าคนจนจริงเหรอผมเห็นคนค้าขายสลากบางคนล่ำรวยขับรถซุปเปอร์คาร์นุ่นเห็นไหมมันมันเป็นเรื่องผลประโยชนอ์อ่ะมันไม่จริงหรอกครับที่คุณจะคุณเอาคนจนมาเป็นตัวประกันคุณเอาชาวบ้านมาเป็นข้ออ้าง เนี่ยเจ้าใหญ่ๆอ่ะที่ขายผ่านเว็บไซต์ขายได้ไงอะโอ้โขายที่ขับรถซปเปอร์คาร์เงี้ยมันไม่ใช่หรอกครับคนรวยก็เหมือนกันนะครับคุณไปทํามาหากินอื่นๆเถอะมันมันอย่ามาหากินแบบนี่มันเป็นโอกาสนะของคุณยากคุณจนที่รัฐบาลควรจะแจกจ่ายโคต้าไปให้กับคุณยากคณจนคนพิการไม่ใช่เปิดช่องนะเปิดช่องให้คนร่ำรวยในทุนเข้ามากว่าน จากทั้งใต้ดินหรือบนดินก็สุดแท้แต่และนะครับมันไม่เป็นธรรมกับชาวบ้านครับหากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนทีมข่าวอีซียุคนทีมข่าวอีซี่นิวส์นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัดและรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปัน แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับเนื้อแดดเดียวทอดสีขาวๆเนี่ยบะคัะมันติดน้ําแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีดเนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเ,เลยนะครับนี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคคนนะครับชุดละ295บาทนะครับน้าหนัก400กรัมนะครับด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์ที่จะชัวร์สุด ลิงไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวนะครับนั่นก็คืออินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือไม่ก็ normal ยุคนได้นะครับชุดละ295บาบาทนะครับถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับ ความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่านคนเมืองปัวซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเองข้อที่สองหมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆเพราะอันอื่นเนี่ยเป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อยแล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทําแต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทํากับเพื่อนผมเองนะครับผมทํากับพักพวกผมเองเพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับเรากินกันมาแล้วหลายปีเพราะว่าเรานัดสั่งสค์กันกินข้าวกันเราก็จะทําเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกันหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับเนื้อแดดเดียวทอดชุดละสองร้อยเก้าสิบมาผมทํากินกันเลือกเนื้ออย่างดีเพราะว่ากินเองไงกินเองกับคนที่เรารักกับพักพวกเพื่อนฝูงเราเราก็จะทาําออไม้ดีเพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกําไรต้องการกินของอร่อยเราทําเองเราก็จะเลือกของดีแล้วเราก็มั่นใจว่าเราทํากินมาโดยตลอดไง ถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับหรกอไมครับถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไรจนท้ายที่สุดเนี่ยเพราะผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลยเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอดเป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับชอบมากนะครับและที่สําคัญเราใส่ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังคนระับซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุป,ป,อปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญาในการทำของลงไปก็คือทำพรีออเดอร์คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่งไม่ได้ทำค้างเอาไว้เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่รสชาติเยี่ยมนะเหมือนกับที่ยุคนกับพักพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบ,บางวันก็20กว่าชุดบางวันก็30กว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทําเป็นระดับห้าหกเจ็ดสิบชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทําก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้านะฮะเมื่อกี้พูดถึงเนื้อใช่ไหมฮะสองเก้าห้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจก็ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างหรือไม่เอาชัวร์ก็อินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความเพจอีซียุคนหรือว่านอร์มอลยุคนก็ได้เมื่อกี้พูดถึงเนื้อนะครับทีนี้มาดูหมูบ้างสําหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับขนาดเท่ากันนะครับสี่ร้อยกรัมเห็นขาว หมูสีมันจะใสกว่าเห็นไหมครับแล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบหมูหรือว่าชอบเนื้อนะครับหมูสีมันจะใสกว่านะครับหมูเนี่ยจะสองร้อยห้าสิบนะหมูจะสองร้อยห้าสิบเนื้อจะสองร้อยเก้าสิบห้าเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นหมูนะนะหมูสีมันจะใสกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนะเราแยกอุปกรณ์การทําทุกสิ่งทุกอย่าง เรียบร้อยหมดแล้วถ้าสนใจหมูก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็สั่งซื้อกับทีมงานหรือไม่ก็เข้าไปในอินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนก็ได้นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนมกล้วยชาไม่ว่าจะเป็นน้ําพริกแคบหมูนะไส้อัวนะคุณผู้ชมก็เวลาเข้าไปในไลน์ะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนเนี่ย ก็สอบถามอกับทีมงานได้เพราะคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลของสินค้าหรือว่าราคาของของกินอันไหนเพิ่มเติมนะครับนี่เป็นสินค้าหมูกับเนื้อเนี่ยเป็นของที่ผมทํากินเองเลยโอ้หลายปีและคุณผู้ชมทํากันมาหลายปีแล้ะนะครับมันจะมีความเป็น<ม>การเอาจริงเอาจังการพิถีพิถันนี่เยอะมากเพราะไม่ได้เริ่มต้นมาจากการทําขายไงคุณผู้ชม้ไหม ทำกินนะครับแล้วส่วนคนที่ถามว่าเอ๊ะขายมา,าข่าวแล้วมาขายของมันดูไม่ดีมันดูอะไรแบบเนี้ยผมก็ต้องคือไม่มีผมก็ขอถามคนที่ถามผมเนี่ยนะว่าวันนี้คุณพี่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคุณพี่ไม่ใช้เงินใช่ไหมช่วยสอนผมหน่อยสิบางครั้งผมก็ไม่ได้ตัดสินคนนะถ้าคุณพี่ใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยโดยไม่ใช้เงินนะคุณพี่สอนผมหน่อยว่าคุณพี่ทำยังไงอันนี้ข้อที่หนึ่ง และผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีทีมข่าวผมมีทีมงานผมมีค่าใช้จ่ายค่ารถนะที่ทีมข่าวต้องไปทําข่าวค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นจํานวนเงินเยอะเลยแหะครับนะเออผมพาคนมาทํางานอยู่กับผมด้วยเนี่ยผมก็ต้องดูแลเขาอะทําไมครับคนที่มาทํางานที่คุณผู้ชมเห็นในองค์กรผมเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะครับเขามาทํางานผมฟรีเหรอ ใครมันก็อยากได้เงินเดือนเยอะๆทั้งนั้นนะ่ะใครก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นนะ่ะเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องมีความจําเป็นต้องหาเงินเพื่อที่จะไปซัพพอร์ตนะเอาไปดูแลเหล่านี้แต่ว่าธุรกิจของผมมันไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันคิดถึงปรัชญาคือมันต้องมีปรัชญาพูดเหมือนเท่ๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับคือองค์กรธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอุดมการณ์หรือปรัชญาของธุรกิจนั้นที่ไม่เกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียว แฟงอยู่ตรงนั้นด้วยมันถึงจะนำพาไปสู่คุณภาพนำพาไปสู่ความสุขและนำพาไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้ชี้วัดกันที่เงินมากหรือว่าเงินน้อยนี่คือปรัชญาของผมนะหนผมช่วยชุมชนซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผม 2. องจ้างงานในต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดไม่ต้องก็ามาทำงานในเมืองเสมอไปคุณอยู่ที่บ้านก็ได้มีความสุขอากาศดี อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครอบครัวปู่ย่าตายายนี่เป็นการกระจายออกสู่ต่างจังหวัดแม้จะเป็นสโคปเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นทีมข่าวอิีิยุคนี่ประจำการอยู่หลักก็คือกทมโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงทําข่าวหลักเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและกําไรเหลือกว่านั้นเนี่ยก็เอาไปทําโครงการดีๆสนับสนุนแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเราได้ทำเนี่ย เราได้ทําไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวเราทําด้วยและที่สําคัญของที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยนะครับเป็นของอร่อยแน่นอนครับเป็นของมีคุณภาพแน่นอนผมเน้นคุณภาพยิ่งกว่าอะไรซะีกซีเรียสด,ด้วยนะซีเรียสเพราะว่าอยากให้องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆให้เขาได้รับรู้ว่า้อของชาวบ้านของที่ชุมชนต่างจังหวัดมันก็สู้ของขึ้นห้างได้สบายมีคุณค่าและก็มีคุณค่าทางจิตใจ มากกว่าเซติซ้ำไปนะครับก็ขออธิบายตรงนี้เพิ่มอีกสักรอบนึงนะครับหาคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่าเข้าไปในแชทไลน์เลยก็สั่งซื้อทักกับน้องทีมงานเข้าไปหรือไม่ก็กล่องข้อความหรืออินบ็อกซ์เพจอีซียุคนหรือว่านอาาร์ม l ยุคนได้วันนี้ผมยุคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ